คว้ารองแชมป์เปิดเงินรางวัล พิ้งค์ พิชฌามลณ์ นักหวดไทยศึกขนไก่ไทเป โอเพ่น ถือเป็นการพัฒนาอีกก้าวของ พิ้งค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัฒน์นักแบดมินตันสาวดาวรุ่งวัยเพียง 18 ปีที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงรายการโยเน็กไทเปโอเพ่น 2025 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ที่ไต้หวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งแม้ท้ายสุดนักตบลูกขนไก่สาวไทยจะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จหลังพ่ายให้กับโทโมกะมิยาซากิมืออันดับ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น 1-2 เกม 12-21 22-20 และ 14-21 แต่การคว้าตำแหน่งรองแชมป์ในรายการนี้ก็ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่เคยทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศรายการนี้เมื่อปี 2023 ซึ่งครั้งนั้นจบด้วยอันดับ 3 อย่างไรก็ตามแม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้แต่นักตบลูกขนไก่สาวไทยก็หยิบเงินรางวัล 9,120 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 300,000 บาท มาครองเป็นรางวัลปลอบใจ สำหรับพิชฌามลณ์ โอภาสนิพัฒน์ถือเป็นนักแบดมินตันชาวไทยสายเลือดใหม่ที่น่าจับตามองมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เยาวชนโลกปี 2023 ปัจจุบันรั้งอันดับ 77 ของโลก